เปิดตัว Realme สิบห้า Series ห้าจี สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่เติบโตเร็วที่สุดในโลกมาแล้ว ด้วยเทคโนโลยี เอ ไอ ที่น่าตื่นตาตื่นใจ และราคาที่น่าประทับใจ แต่ถ้าคุณซึ่งเป็นคนที่ชอบถ่ายภาพหรือชอบเล่นเกม คุณจะต้องรู้ว่า Realme สิบห้า Series ห้าจี มีอะไรบ้างที่ทำให้มันเป็นเครื่องที่คุณต้องการมากกว่าเดิม Realme สิบห้า Series ห้าจี มาเป็นกำลังใหม่ในวงการสมาร์ทโฟน ด้วยกล้องถ่ายภาพสุดล้ำ ห้าสิบ ล้านพิกเซล และเทคโนโลยี เอ ไอ ที่ช่วยปรับแต่งภาพอย่างน่าทึ่งทำให้คุณสามารถถ่ายภาพและแก้ไขภาพได้อย่างง่ายดายและสวยงามเหมือนมาสเตอร์ด้าน Photoshop แต่นี่ไม่ใช่ทุกอย่างที่ Realme สิบห้า Series ห้าจี มีให้คุณ เพราะมันยังมีฟีเจอร์ เอ ไอ ที่ช่วยให้ภาพถ่ายของคุณดูสมจริง และสวยงามยิ่งขึ้น ด้วยการปรับความสว่างและลดเกรนอัตโนมัติทำให้ภาพถ่ายของคุณเหมือนเป็นผลงานของมืออาชีพ และถ้าคุณเป็นคนชอบเล่นเกมคุณจะต้องรู้ว่า Realme สิบห้า Series ห้าจี มีชิปเซ็ต เอ ไอ ที่ทรงพลังมากกว่าเดิม ช่วยให้คุณเล่นเกมได้อย่างเร็ว และสนุกสนานด้วย frame rate สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอส สำหรับเกมที่ฮอตฮอตอย่าง Free Fire Honor of Kings และ Arena of Valor แต่นี่ไม่ใช่ทุกอย่างที่ Realme สิบห้า Series ห้าจี มีให้คุณมันยังมีแบตเตอรี่ไททันความจุ เจ็ดพัน มิลลิแอมป์ ที่ช่วยให้คุณใช้งานได้ยาวนาน พร้อมระบบชาร์จ เร็ว แปดสิบ วัตต์ ที่ช่วยลดเวลาการชาร์จไฟให้คุณได้ และถ้าคุณเป็นคนชอบดีไซน์สวยงามคุณจะต้องรู้ว่า Realme สิบห้า Series ห้าจี มีดีไซน์ที่โดดเด่น และสวยงาม ด้วยจอแสดงผล ซี ดี Curve Display ที่มอบความสว่างและลื่นไหลที่สุดใน segment พร้อมกับกระจก Corning Glass ที่เพิ่มความแข็งแกร่ง และทนทานต่อรอยขีดข่วน และถ้าคุณเป็นคนชอบของใหม่ๆ คุณจะต้องรู้ว่า Realme สิบห้า Series ห้าจี มีการ์ดจอที่ทรงพลังมากกว่าเดิม ช่วยให้คุณเล่นเกมได้อย่างเร็ว และสนุกสนานด้วย frame rate สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอส สำหรับเกมที่ฮอตฮอตอย่าง H O G Free Fire และ Call of Duty Mobile แต่นี่ไม่ใช่ทุกอย่างที่ Realme สิบห้า Series ห้าจี มีให้คุณมันยังมีฟีเจอร์ เอ ไอ Gaming Optimization ที่ช่วยให้คุณเล่นเกมได้อย่างเต็มอรรถรสด้วย เอ ไอ Motion Control ที่ช่วยให้ควบคุมท่าทางอย่างเป็นธรรมชาติ และตอบสนองอย่างฉับไว และถ้าคุณเป็นคนชอบของใหม่ๆ คุณจะต้องรู้ว่า Realme สิบห้า Series ห้าจี มี Realme Watch ห้า Smart Watch ที่จะเป็นผู้ช่วยในชีวิตประจำวันด้วยเข็มทิศ และ จี พี เอส อิสระรองรับ ห้า ระบบ จี เอ็น เอส เอส มองชัดเต็มตาด้วยหน้าจอ AMOLED ขนาด หนึ่งจุดเก้าเจ็ด นิ้ว และใช้งานได้ยาวนานสูงสุด สิบสี่ วัน และถ้าคุณเป็นคนชอบฟังเพลงคุณจะต้องรู้ว่า Realme สิบห้า Series ห้าจี มี Realme Buds ที สองศูนย์ศูนย์ ที่ช่วยตัดเสียงรบกวน และเปิดโลกเสียงคุณภาพด้วย Dynamic Bass สิบสองจุดสี่ มิลลิเมตร พร้อมตัดเสียงรบกวนแบบ Active สามสิบสอง ดี บี ใช้งานต่อเนื่องได้ยาวนาน ห้าสิบ ชั่วโมง และถ้าคุณเป็นคนชอบของใหม่ๆ คุณจะต้องรู้ว่า Realme สิบห้า Series ห้าจี มีราคาที่น่าประทับใจมากๆ ด้วยสเปค สิบสอง จี บี สองร้อยห้าสิบหก จี บี ในราคาเพียง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เป็นเครื่องที่คุณต้องการมากกว่าเดิม แต่นี่ไม่ใช่ทุกอย่างที่ Realme สิบห้า Series ห้าจี มีให้คุณมันยังมีฟีเจอร์ เอ ไอ Inspiration ที่ช่วยให้คุณตกแต่งภาพได้อย่างง่ายดาย โดย เอ ไอ จะรังสรรค์ภาพที่ดีที่สุด ให้กับคุณอย่างชาญฉลาดผ่านการวิเคราะห์ของอัลกอริทึม และถ้าคุณเป็นคนชอบของใหม่ๆ คุณจะต้องรู้ว่า Realme สิบห้า Series ห้าจี มีฟีเจอร์ AI Party Mode ที่ช่วยให้คุณถ่ายภาพบุคคลได้อย่างชัดเจนและสว่างสดใส ในสภาพแสงน้อย พร้อมกับลายน้ำสุดสร้างสรรค์และกรอบรูปหลากสีสันหลายสไตล์ และถ้าคุณเป็นคนชอบของใหม่ๆ คุณจะต้องรู้ว่า Realme สิบห้า Series ห้าจี มีฟีเจอร์ AI Magic Glow สองจุดศูนย์ ที่ช่วยให้ภาพถ่ายบุคคลดูสมจริง ด้วยโทนสีผิวที่เป็นธรรมชาติ รายละเอียดที่ชัดเจน และมิติแสงเงาที่สมจริง และถ้าคุณเป็นคนชอบของใหม่ๆ คุณจะต้องรู้ว่า Realme สิบห้า Series ห้าจี มีฟีเจอร์ AI Landscape ที่ช่วยให้คุณถ่ายภาพทิวทัศน์ได้อย่างสวยงาม และฟีเจอร์ AI Glare Remover ที่ช่วยให้คุณถ่ายภาพได้อย่างชัดเจน โดยไม่มีแสงสะท้อน และถ้าคุณเป็นคนชอบของใหม่ๆ คุณจะต้องรู้ว่า Realme สิบห้า Series ห้าจี มีฟีเจอร์ AI Snap Mode ที่ช่วยให้คุณถ่ายภาพกลุ่มได้อย่างง่ายดาย และฟีเจอร์ AI Edit Genie ที่ช่วยให้คุณปรับแต่งภาพได้อย่างน่าทึ่งทั้งการเพิ่มวัตถุเปลี่ยนพื้น หลังปรับฤดูกาลเพิ่มความสวยงาม และระบองประกอบต่างๆ ได้ทันที และถ้าคุณเป็นคนชอบของใหม่ๆ คุณจะต้องรู้ว่า Realme สิบห้า Series ห้าจี มีฟีเจอร์ AI Ultra Touch Control ที่ช่วยให้คุณสัมผัสได้อย่างแม่นยำ และลดอาการหน่วงของการสัมผัสจนแทบไม่รู้สึกถึงความหน่วง และถ้าคุณเป็นคนชอบของใหม่ๆ คุณจะต้องรู้ว่า Realme สิบห้า Series ห้าจี มีฟีเจอร์ AI Gaming Optimization ที่ช่วยให้คุณเล่นเกม ได้อย่างเต็มอรรถรสด้วย AI Motion Control ที่ช่วยให้ควบคุมท่าทางอย่างเป็นธรรมชาติ และตอบสนองอย่างฉับไว และถ้าคุณเป็นคนชอบของใหม่ๆ คุณจะต้องรู้ว่า Realme สิบห้า Series ห้าจี มีฟีเจอร์ AI Gaming Optimization ที่ช่วยให้คุณเล่นเกม ได้อย่างเต็มอรรถรสด้วย AI Ultra Touch Control ที่ช่วยให้คุณสัมผัสได้อย่างแม่นยำ และลดอาการหน่วงของการสัมผัส และถ้าคุณเป็นคนชอบของใหม่ๆ คุณจะต้องรู้ว่า Realme สิบห้า Series ห้าจี มีฟีเจอร์ AI Gaming Optimization ที่ช่วยให้คุณเล่นเกม ได้อย่างเต็มอรรถรสด้วย AI Gaming Optimization ที่ช่วยให้คุณเล่นเกมได้อย่างเต็มอรรถรส และถ้าคุณเป็นคนชอบของใหม่ๆ คุณจะต้องรู้ว่า Realme สิบห้า Series ห้าจี มีฟีเจอร์ AI Gaming Optimization ที่ช่วยให้คุณเล่นเกม ได้อย่างเต็มอรรถรสด้วย AI Gaming Optimization ที่ช่วยให้คุณเล่นเกมได้อย่างเต็มอรรถรส และ